ทัก ดินแดนอังวะ ประเทศ ดูแลจงรัก นักเรศ ภายในประเทศ ถิ่นที่ เอ่ยคำบรรยาย ให้ยนยิน อุปราชลามินอลองขยี
ขอบคุณครับ มีรางวัลกันนี้ ขอให้เป็นเศรษฐี ครับท่าน ก็ขอให้รวย เงินล้าน ให้เบิกบานชมงาม แม่นั่งก็คิด ผมนอนก็คิด
ทำไม
แม่นั่งก็คิด ผมนอนก็คิด ต้องส่งพ่อ เรียนพาณิชย์ ไปเรียนพาณิชย์นะปี 3คราวนี้ต้องยุ่ง กันเสียแน่ๆ
ทำไม
เพราะต้องส่งแม่เรียนลา กว่าจะจบข้าพเจ้าทำเพื่อพ่อเพื่อแม่แท้ๆเรียนอย่างเดียว
ตอนนี้ยังเรียนอยู่ใช่ไหม น่าสงสารแย่เลย
คนเราทำเพื่อพ่อทำเพื่อแม่ครับ
ยังไงก็เจริญทำเพื่อบุพการีใกล้จะจบหรือยังล่ะ
ครับ เดือนหน้า จบพ่อแม่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอีก2 เดือนก็จะจบพร้อมกัน
จะได้จัดงานพร้อมกันเลย
พอพ่อแม่จบปั๊บก็ได้รับปริญญามรณะกันเรียบร้อย เดชะได้โปรดอาญาโทษให้พ้นเกล้า
ดินแดนแคว้นอังวะประเทศ
พุทธเจ้าค่ะ
สิ้นพระสวรรคตองค์สมเด็จพระราชบิดาแล้วก็เจ้าพี่นั้นขัตติยราชเมขินนั้นเถลิงศิลาสมบัติต่อจากเสด็จพระสิ้นพระสวรรคตลงไปส่วนข้าพเจ้านั้นองค์พระมหาอนุชารามินอลองคยีนั้นครองตำแหน่งองค์พระมหาอุปราชในซึ่งวังหน้าแห่งนี้
ก็ดีมีพร้อมพังพี่น้องของราชของเมืองไทย
โอ้
ไอ้บวช
กราบทูลเจ้าจอมวังหน้ามหาอุปราชรามินอลองขยีมีพระราชบัญชาสั่งให้รามินแต่งทัพตัดศึกมาละแม่บัดเดียวนี้พระเจ้าค่ะ
เป็นคำสั่งด้วย ให้ยกกองทัพ เอาไง
ยก ยอกรวิ่งวอนกราบ รามิน น้องราชองค์การ
ได้เงินมาเนี่ยพอได้ปั๊บจะไปทำศึกจะได้ใช้เงินไหมเนี่ย
เป็นขวัญทหาร
โอ้ย จะได้ใช้ไหมเนี่ย
อารมณ์ขยียอกร วิ่งวอนกราบพร้อมกระทั่งน้อมรับราชองค์การ เมื่อสิ้นเสียงสับ จะยกทัพไป เมื่อสิ้นเสียงสับจะยกทัพไปทานแม้ชีพนั้นจะผ่านเป็นที
เชิญเสด็จ
ถึงชีพเรานั้นจะผ่านเป็นที ยืนเพ่งพิษ หากชีวิตพลั้งพลาดยอมถวาย ซึ่งเป็นลาชนชพลี
เชิญเสด็จพุทธเจ้าค่ะ ระวังพระวรกายด้วยทหารจากกองทัพติดตามองค์ท่านบัดนี้